หลายคนมาหลายแต่เพิ่นก็บ่ปากนะ เพิ่นก็อยู่ซื่อๆ มาเงียบแท้บัดนี้
ธูปบ่ติด
สวดอิติปิโสให้เพิ่นแหน่ สวดอิติปิโสให้แหน่
ธูปบ่ติดบ่
สวดอิติปิโสให้แหน่
ธูปคือบ่ติดมัน
มันติด ติดแล้ว
สวดพร้อมกันเลยบ่ครับทุกคน
ได้ ได้ ได้
อิติปิโส ธูปบ่ติด ธูปบ่ติดนะจ๊ะ
จักบทจักจบ สวดจักจบ สามจบเนาะ เก้าบ่
เก้า
เอาสวดพร้อมกัน
พร้อมกันนะ
จรณสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร
ปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภควาติ สวากขาโต
ภควตา
ธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตัง
เวทิตัพโพ
วิญญูหีติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ
สามี
จิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ
ยะทิทัง
จัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะ ภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย
ทักขิเณยโย
อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญังเขตตัง โลกัสสา ติ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา
สัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม
มสารถิสัทธา
เทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก
โอปนยิโก
ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ
สาวกสังโฆภควโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลาเอสัพภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปา
หุเนยโย
ทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร
ปุริสธรรม
มสารติสาธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
สวาก
คาโทภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตัง วินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัต
ถาปุริสาปุคลาเอสาภควโต
สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญังเกต
ตังโล
กาสาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
อนุตตโร
บุริสธรรมสารติสาธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตา
โพยิน
อยู่หิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Yadidaṃ cattāri purisayugāni
aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho
vijjācaraṇasampanno
sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto
bhagavatā dhammo
sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo
sandiṭṭhiko
akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti.
Supaṭipanno
bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā
devamanussānaṃ
buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo
bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno
bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho,
āhuneyyo
pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
Arahaṃ sammāsambuddho
Akāliko ehipassiko opanayiko
paccattaṃ
veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo
pāhuneyyo
dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
ครบแล้วค่ะ เก้าจบ
เก้าจบ สาธุเด้อ ลูกหลานมาขอถ่ายภาพถ่ายทำก็ขอขมาเด้อ ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ
ถ่ายทำเด้อปู่
ตัวเลขก็ขอให้ออก
ฮะ
บ่ติดเลย
บ่ติด
ติดเลยบ่
บ่ติดครับ
ติดอยู่ แต่ว่ากะดับแหม ก็เลยแบบ เอาอันใหม่แล้วมีอีกบ่
บ่มีหรอก คือจะเป็นตัวคุณเหรอใช่ไหม
มันได้แล้วล่ะติสันเนาะ
ได้แล้วบ่
บ่ติดเลยนะ
ธูปเสี่ยงทายบ่ครับ
เพิ่นให้แล้ว ให้แม่นสิโตเพิ่นให้แล้วนั่นล่ะ
เขาคิดว่าไงครับ อันนี้เห็นห้องตั้งกัน เขาตั้งแต่สิบ่จุดต่อเด้ เพราะว่าเก้าจบนี่คือ
มันจบแล้ว บ่ติด
พญานาคปู่ใหญ่เขาเลยนี่
จ้ะ อ๋อ
เบิด
เพราะว่าเพิ่นอยากได้อิติปิโส
ติดอยู่เด้อค่ะ ติดอยู่
ติดบ่
แต่ว่าต้องคอยเพิ่นน่ะ เหมือนจังใด
ปู่สิให้แล้วล่ะติ เพราะว่าขออนุญาตเพิ่นซุแนวแล้วเนาะ
คนคิงเขาก็ยังลูกยากยาก
ขออนุญาต
เคยเห็นแบบนี้บ่
ให้ลูกให้หลานเด้อปู่
เนาะ เทียนสองดอกมันจุดบ่ติดเนาะ เจ้าเงินบ่
ติดแหม ติดแล้วก็ดับแหมจ้ะ
บางทีลูกหลานบ่รู้ก็ขอ
แม่นบ่ได้ก็เห็นก็คือโตที่เพิ่นให้
เอาคันบ่ติดก็แม่นแล้วบ่ปู่
เอารอเพิ่นก่อนเนาะ มันมาติด
รอเบิ่งค่ะ
รอเบิ่งครับ
ก็คือยุติแล้วครับเนาะ
ค่ะ
จ้า
ติดอยู่ดอก แต่ว่า
ติดแล้วนี่ ติดอยู่
ติดอยู่บ่
จ้า ติดแล้ว
เอาสวดอิติปิโสเก้าจบให้แล้วล่ะปู่
สวดอิติปิโสเก้าจบนะครับ
ครับ ปู่เพิ่นก็สั่งมาไว้ เพิ่นมักอิติปิโสเด้ครับ
อ๋อ
อิติปิโสอย่างเดียว
อิติปิโสอย่างเดียวเนาะ
อิติปิโส
รู้แล้วล่ะ ปู่เพิ่นให้เฮา
จนเหี่ยฟาดไว้เทียนสองเล่ม เทียนสองเล่มจนเบิดบ่จุดบ่ติดไปนี่แหม
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ติดแล้ว ติดแล้ว ลงแล้ว
ติดแล้ว
สีได้แล้วล่ะ
ได้แท้ ได้แท้
ให้ท่องอิติปิโสให้
ครบเก้าจบแล้วเนาะ
เพราะว่ามาทีแรกก็ว่าสิมาสวดมนต์ให้เพิ่น ว่าสิมาสวดมนต์ให้เพิ่นอีหลี มันก็เลยบ่ติดแล้วบ่ได้สวด เพิ่นก็สิอยากสวดอีหลีแหละ
อยากมา อยากมาหลายคนเลยสวดนำกันเลยว่า
พอดีเพิ่นปู่อยากให้สวดหมดทุกคนน่ะเนาะ
ว่าสิมาสวด
สวดหลายๆคนมันก็ดังดีเด้ล่ะ มันก็นี่เนาะ
ปู่อยากให้คนสวดหมดทุกคน
สวดให้แล้วล่ะปู่
เทียนห้าหกเล่มมันจุดบ่ติดเนาะ ก็อย่างนี้ด้วยกันเลย
โอ้ เนาะ
ติดแล้ว ติดแล้ว
ติดแล้วเนาะ
ติดแล้วบาดนี้ ปู่เพิ่นให้
กับแก้ก็ฮ้อง
แก้ฮ้อง
ทั้งกะแก้ฮ้อง เขียดก็ฮ้อง
เขียดก็ฮ้อง
กับแก้ฮ้องจักเทื่อ
79 วันพระ
วันโกนค่ะ
วันโกนครับนี่เนาะ
วันโกนนะ
วันพระน้อยนะครับ
บรรยากาศขอหวยวันที่27เนาะค่ะท่านผู้ชม27ที่นี่เนาะ
เพิ่นมาอิติปิโสเพิ่นบอกว่าสวดอิติปิโส
โอ้ขอจุดใจสิค่ะ
มานี่มีผู้ใดมีความฝันอย่างไรอาจารย์ถึงมาเอามาประดิษฐานอยู่ตรงนี้ครับ เพิ่นมีความฝันแล้วจังไดครับนี่
บ่ได้ฝันเด้เพิ่น
บ่ได้ฝันเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่นี่นะครับ
บอกมา
เพิ่นบอกมาเลยบ่
เพิ่นบอกมาเลยว่าซั่น
เพิ่นบอกมาเลยบ่ได้ฝัน
เที่ยงจริงเด้นี่
อ๋อ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่ระหว่างก่อไผ่สองก่อนี่
อยู่นี่ว่า
เพิ่นนั่งสมาธิอยู่พี่อ๋อ
แล้วเพิ่นว่าเอาหินมาถมเพิ่นไว้เพิ่นว่าเอาหินมาถมเพิ่นให้ไปเอาเพิ่นขึ้นมาว่าซั่นสุยะถมกูไว้ว่าซั่น
อ๋อ
ก็เลยเอารูปเหมือนเพิ่นมาว่าง
แล้วเพิ่นขึ้นมาแล้ว
เพิ่นขึ้นมาเพิ่นมาแล้วจ้า
จ้า
เลขเก้า
วิจารณญาณเบิ่งเอา
เลขเก้าสิ
เห็นเลขเก้าเหรอ
เป็นเลขเก้าแล้วเด้
ตาดีแต่เนาะผู้ใหญ่บ้าน
เป็นเลขเก้าแล้ว
เริ่มเห็นแล้วบอก
ตัวแรกนี่เป็นเลขเก้าแล้ว
จะปูมาให้โชคให้ทรัพย์ซ้ำตัวบ้านนี้ปูขึ้นมาแล้ว
เห็นหัวเก้าแล้วบอกเมื่อ
มาไม่เมื่อยก็กินนะ
ก็ถึงก็จังถูกมันสิดับเก้าคือบ่ไหมบ่มีควันมา
มันก็ลงไปเรื่อยอยู่แต่ว่ามันซ่าๆเนาะ
ปูกันไหน
เพิ่นบ่ทันได้อิ่มก็บอกเพิ่นว่าให้เพิ่น
ปู่กำลังทานอยู่
กำลังเคียงอยู่ว่าปูกำลังที่จะมาว่าเพิ่นสิมาตัวใดว่าซั่น
บ่แม่นเพิ่นว่า
จ่ายังว่าเดี๋ยว